ครับผมพ่อแม่พี่น้องครับ นี่ก็คือซาเล้งติดกับเวฟร้อย เวฟร้อยตัวเก่านะครับ เฉพาะซาเล้งนี่ราคา หกพัน บาทนะครับพี่น้อง พี่น้องว่ามันแพงบ่ครับ หรือว่ามันสมเหตุสมผลอยู่ ตัวผมส่วนตัวผมก็ว่ามัน เหมาะสมอยู่นะครับพอดีอยู่ เพราะว่าประโยชน์ใช้สอยมันก็หลากหลายนะครับ ไปไร่ไปนามาฮั้วมาสวนจั่งซี้แหละครับ ยามไร่ยามนาก็แก่ปุ๋ยแก่ น้ำแก่หนองไปกินนากินไร่เราเนาะครับ หกพัน บาท แพงบ่พี่น้องฝนตกก็บ่เปียกเด้อครับนี่ หลังคาครับ ล้อก็ สีลวดใหม่ครับ น่าสนใจบ่ครับ หรือว่าแพงไปครับพี่น้องคอมเมนต์บอกกันนะครับ หกพัน บาทครับ ครับผมสวัสดีครับทุกคน มื้อนี้ก็มาอยู่ป่ายางเนาะครับเดี๋ยวแต่ว่า บ่ได้พาเบิ่งยางนะครับมื้อนี้ สิพาเบิ่งซาเล้งครับที่ต่อมาใหม่นะครับ นี่ครับซาเล้งครับ ต่อกับมอเตอร์ไซค์ Honda Wave นะครับเวฟร้อยสิบบ่แม่นครับเวฟร้อยรุ่นเก่านะครับ ตัวที่สองนะครับ นี่ก็ ต่อไว้ใส่ในป่ายางใส่ให้มันให้มันมานะครับบ่ได้ออก บ่ได้ออกถนนหลักเนาะครับ เดี๋ยวสิมี หลังคาเป็นผ้าใบนำเนาะครับ ผ้าใบกันน้ำกันฝนเนาะครับแล้วครับสิได้บ่เปียกนะครับของผู้เฒ่าครับ อันนี้เป็นของพ่อนะครับที่เพิ่นต่อมาครับ ในราคา หกพัน บาทครับ พี่น้องว่ามันแพงบ่ครับ เฉพาะ เฉพาะไอ้ซาเล้งนะครับตัวซาเล้งเนาะครับบ่รวมรถเนาะ หกพัน บาทครับผมก็ว่ามันก็ สิว่าจั่งใดเนาะแล้วแต่ผู้สิคิดเนาะครับ ครับลางคนก็สิว่าแพงเนาะครับราคาแพงอยู่ว่าซั่น ว่าผมก็ว่ามันก็สมเหตุสมผลอยู่เนาะครับ เจ้าก็ใส่เหล็ก เหล็กแข็งเหล็กหนาอยู่อันนี้ก็สามารถถอดออกได้เนาะครับ หลังคามัน อันนี้ก็ไว้ใส่ปุ๋ยใส่ สิ่งใส่ของมาไร่มานาเนาะครับแก่ขี้ยางเนาะครับ คือรถซาเล้งครับ มีหลังคาพร้อมหลังคาก็จะเป็นผ้าใบกันสาดครับเบิ่งผมเบิ่งแล้ว ต้องเอาติดกันสาดนำบ้านนำเรือนเนาะครับ ครับขนาดใส่ ก้อนฟางก้อนหนึ่งอะครับความความยาวเนาะ ก็บ่ได้บ่ได้อันใดพอดีกับตัวรถครับ บ่ได้กว้างหรือยาวเกินไปราคา หกพัน บาทเนาะครับ ติดใจกับเวฟร้อย เวฟร้อยตัวนี้เป็นค่าบูครับ ท่านเป็นหัวฉีดยังเป็นค่าบูอยู่ เบิ่งเหล็กเบิ่งอันนี้เขาเจ้าครับ ขนาดก็ ใส่ทีใส่นาดีอยู่ครับ เหล็กขั้น <laughs> มีเอาบก บกนะครับ นะครับข้านครับ แต่ว่ามันก็ ผู้ใดขับซาเล้งก็สิรู้เนาะครับว่าเวลาเราขับแล้วมันก็ คอมีสั่นลกเล็กลกเล็กลกเล็กนะครับผู้บ่เคยขับก็สิขับยากแน่ครับใช้เวลาปรับตัวแหน่จักหน่อยนะครับ เขาก็สิยึดใส่กับข้อจังซี่เนาะครับ อันนี้ก็สิเป็นเหล็กกลม บ่ได้ตันนะครับ นี่ก็สิเสริมมา สิยึดใส่ครับ เนี่ยครับขาตั้งมันเนาะเขาก็สิถอดออกครับขาตั้ง มันสิมียึดอยู่สามจุดเนาะครับ หนึ่งจุด จุดหนึ่งอยู่ข้อนี่ครับ จุดที่สองก็ อยู่หม่องขาตั้งเนาะครับถอดขาตั้งครับ อันนี้สิเป็นเหล็กแบนๆนะครับเจาะรูเพื่อว่าให้มันแข็งเนาะ จุดที่สามก็จะใส่ครับนี่นะครับกันตก เขาเชื่อมใส่เลยครับ เชื่อมใส่กับกันตกบ่โอ้บ่แม่น นี่ครับเสริมเข้าไปข้างในครับใต้เบาะ ยึดครับเป็นสามจุดครับ ก็สิแน่นหนาอยู่ครับ ก็ว่าจะใส่ปุ๋ยครับใส่ของมาให้มาหน้าเนาะครับ ผมว่าครับ ผู้เฒ่ามันก็ขี่ง่ายนะครับเพิ่นไปหาพี่หาน้องบ้านใกล้ๆก็ได้ ไปเล่นน้ำกันเนาะ ครับก็นี่คน เขาไม่เบิ่งเพื่อ เป็นความรู้นะครับ เปรียบเทียบกันเบิ่งว่า แพงว่าถูกส่ำใดนะครับแต่ว่าเบิ่งหลังคาครับ หลังคาก็เหล็กก็ที่ดีอยู่ เบิ่งรอยเป็กเงียบครับ รอยยิงที่จัด ก็สิได้หลายปีดอกผ้าใบก็ได้ อันนี้ก็บ่เหมาะสำหรับว่าเราออกไปถนนใหญ่เนาะครับ เพราะมันกว้าง ถนนสายหลักเราก็บ่ควรออกไปเนาะผู้เฒ่าลางเที่ยออกไปก็ เป็นดราม่ากันอยู่ ขี่ขวางเขาอยู่เนาะครับแต่ว่าก็มันก็จำเป็นเนาะครับวิถีบ้านเรามันเปลี่ยนไปแล้ว ผู้เฒ่าผู้โถเขาเจ้าก็บ่มีรถยนต์เนาะครับบ่มีลูกมีหลานพาไปในเมืองก็ จำเป็นต้องใช้ซาเล้งนะครับพากันไป ออกไปนำกันว่าซั่นซะ ไปโนนสังไปธนาคารครับไปโรงพยาบาลจั่งซี้ ก็แก่กันไปครับผู้เฒ่าบ่มีลูกมีหลานพาไปเนาะครับ ก็เป็นประโยชน์นะครับแต่ว่า เรื่องกฎหมายรองรับมันก็บ่มีเนาะครับซาเล้ง ก็สิบังคับมันหลายมันก็ อยู่นำกันยากคือว่าล่ะสังคมเราต้อง มีการอะลุ่มอล่วยกันเนาะครับ ครับนี่คลิปนี้ก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์กับทุกคนเนาะครับ เผื่อผู้ใดอยากติดเนาะครับมีรถเก่าๆเนาะครับหรือว่ารถใหม่ก็ได้ครับประโยชน์ใช้สอย สารพัดครับ ไปมาไร่มานาครับ มาฮั้วมาสวนมาเก็บขี้ยางซี้ล่ะครับ สะดวกสบายครับ เที่ยกระบะเรามันก็มีข้อจำกัดเนาะครับมันเข้าในสวนในรั้วเราบ่ได้ อันนี้เฟียงนี่ผมก็จะไปปกผักหวานเนาะครับนี่ ผมปีนี้ผมเอาฟางไว้หลาย บ่หลายหรอกว่าเอาไว้สิบ สามสิบก้อนครับ ทุกปีบ่ได้เอาไว้เนาะก็เลยสิเอาไว้นี่สิแก่ไปปกโคนคุ้มโคนผักหวานครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมคลิปเนาะครับ ขอบคุณคอมเมนต์ครับขอบคุณการกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ครับ ขอบคุณหลายๆครับ